อันนี้เครื่องอะไร
อืม
เชฟเมนูอะไรบ้างคะเชฟ
ไม่ถนัดเลยค่ะ วันนี้มีเมนูไส้ย่างอุ้ยเชฟกลับมาแล้วทุกคน วันนี้มีเมนูไส้ย่างนะคะ ไก่ย่างตะไคร้ไส้ย่างตะไคร้ไก่ย่างตะไคร้แล้วก็แกงอ่อมเมืองเหนือจ้า
อันนี้อ่อมอะไรจ๊ะ
อ่อม
หาไม่เจอ
คั่วตับจ้ะ
มีสั้น
คั่ว
เนื้อตรงส่วนคั่วตับ
ใช่แล้ว
เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมู
ใช่
อันนี้ก็คือไก่
เหมือนเอ็นมันเยอะนะช่วงเนี้ย
ไม่เป็นไรกรุบกรุบส่วนนี้จะไม่เหนียวนะคะ
วันเนี้ย
จะเป็นส่วนที่กรุบกรุบเคี้ยวง่าย
เออมันถือมอง
อันนี้คือเครื่องเทศอะไรจ๊ะ
อันนี้คือเครื่องเทศใส่
สั้นๆไม่
ไก่อบกับไส้อบจ้ะเป็นตะไคร้
ตอนแรกๆถ้ามันยังคมๆอยู่อ่ะ
ส่วนอันนี้ราคาเดือดแล้ว
อันนี้เป็น
ขยี้มันก็แบบ
เปิด
ไส้
ใช้อย่างนี้ได้
นี่จ้ะ
มันก็จะ
เปิดเลย
เปิดเลยนั่นแหละ
เรา สับเลยมันจะกระเด็น เอามือป้องอย่างนี้ข้างๆ
ตรงร้านไก่ย่างไอ้ไก่
ใช่ ใช่ใช่ ตรงทางแยกเซเว่น
นั่นทำอะไรกันเรื่อง
อันนี้คืออะไรคะพริกไทยเนาะ
พริกไทยดำจ้ะ
อันนี้เม็ดผักชี ตำสามัคคีตำสามัคคี
แม่พลิกไส้หน่อยดิ
ถ้าเกิดตำมันจะหอมกว่าที่เราไปซื้อสำเร็จรูปมา แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันอันนั้นแหละ
ลูกป่นไปแล้วมันก็พอไม่คมมันก็ไม่หอม
พริกกับ
โอเค
แมวมันลงทุนมือเปื้อนเลย
คลุกคลุกเคล้าเคล้าเฉยๆระวัง กระมังคว่ำนะ เออคลุกเคล้าเฉยๆคลุกเคล้าแล้วเอาไปวางไว้ตรงไหนคะ
ใส่ไปเนี่ย
ใส่ถุงเลยจ้ะ
อ๋อใส่เลย
อ่ะ
ตุ๋นไปเรื่อยๆ เอายังเนี่ยยังได้ยัง
เขาไม่ต้องเอาเนื้อให้มันสุกด้วยตัวเองก่อนเหรอ
ต้องหาที่ไว้
อะไรนะแม่
ใช้น้ำมันเลยใช่ไหม
ใช้น้ำมันผัดไอ้นี้ก่อนแค่นี้
นี้หาที่เก็บใหม่
อ๋อผัดเครื่อง
ใช่ อะไรนะ
หาที่เก็บใหม่
อ๋อเดี๋ยวแม่เก็บอยู่แล้ว
ไม่วาง
เดี๋ยวจะเก็บเองอยู่แล้ว เขาจะเอาถุงไป
ผัดว้าว
ใส่ขี้แมว
ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ที่สี เทียม เคี่ยวนานมันถึงข้น
ที่ถือไว้ในมือ
นี่
คืออะไรคะ
พริกลาบปุ๊บไม่ให้ดู
พริกลาบค่ะ
พริกลาบจ้า
หนึ่งซองเลยใช่ไหมคะ
หนึ่งซองค่ะวันนี้ใช้ทั้งหมด4ซอง
เขาไหม้ง่ายนะคะ
ใช่แล้วค่ะเขาไหม้ง่ายมากๆด้วย
คั่วๆแล้วก็ใส่อย่างอื่นต่อเลยค่ะใส่กี่ซองคะ
ใส่ทั้งหมด4ซองนะคะวันนี้
เนื้อคั่วตับ กี่กิโลคะ
2 กิโลค่ะวันนี้
2 กิโล ใช้อันนี้4ซอง
เอาให้ฉ่ำปอด
มันไหม้ง่าย โอเค หอม หอมขนาดเจ้า
ต้องเป็น พริกลาบยี่ห้อนี้ด้วยนะ ไม่งั้นบ่อลาม
หอมอ่ะ
คั่วไป
พอใช่ไหม
เอาใกล้ๆเอาเลื่อนชามออกไป
เวลาคนเอามือจับนี้ เออมันจะไม่ไหล
เติมน้ำไปจ้า
ต้มให้ค่อนหม้อเลยเดี๋ยวมันก็ยุบ
เพราะว่าเราต้องเคี่ยวอีกนาน
เติมไป เราต้มน้ำร้อนไว้ ทำกับข้าว
ฟู1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา
เพิ่มความหอม
ยังไงสิแตวเช็คใช่ไหม
ได้แล้วละมั้ง
มันจะค่อยๆจมอ่ะพี่เป้มันจะไม่มันไม่ได้จมเลยอ่ะนึกออกปะ
มันจมเลย
โอเค เท่านั้นก็ได้นะ โอเค เสร็จแล้วค่ะรับประทานได้มื้อกลางวัน ทำตอนสาย ตุนสักครู่ก็ได้กินเลย